สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะปอขอกลับมาเล่นลาน่านะคะ จะบอกว่าลาน่าเนี่ยมีฉากจบทั้งสองแบบเลยนะคะ แบบดีและก็แบบไม่ดีนะคะ แบบดีเนี่ยก็คือเป็นแบบที่เราเนี่ยเพิ่งเล่นจบไปใช่ไหมคะ แต่ว่าต่อจากนี้นะคะ ปอจะมาเล่นแบบที่มันโหดร้ายกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าต่อจากนี้นะคะลาน่าเนี่ยจะไม่ช่วยเหลือใครอีกแล้วค่ะ และก็จะไม่ไว้ชีวิตใครอีกแล้วด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะคะ ปอจะมาเล่นฉากจบลาน่านะคะ แบบระดับโหดนะคะ ทุกคน เพราะว่าปอเนี่ยคิดว่าเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราเล่นจบไปเนี่ยมัน ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เลยนะคะ คือมันจบแบบสวยงามเกินไปค่ะ ลาน่าเนี่ยควรที่จะต้องได้แก้แค้นนะคะ กับคนที่มารังแกเธอนะคะ มาจ้ะทุกคน อันนี้นะคะปอก็มาเล่นเป็นวันอังคารนะคะ เพราะว่าวันแรกเนี่ยเราเคยเล่นไปแล้วนะคะ ที่ว่าเราเนี่ยผลักคนตกตึกไปใช่ไหมคะ เพื่อนๆสามารถนะคะไปย้อนดูคลิปเก่าของปอได้เลยนะคะ และนี่เลยค่ะ ปอจะมาเล่นต่อวันอังคารเลยนะคะ วันอังคารเนี่ยจะเป็นวันที่ถึงคิวของเอิ่ม นางมูลี่สีเหลืองนะคะ ทุกคนมาดูกันค่ะ ถ้าเป็นตอนปกติเนี่ยเราจะแค่เอิ่มอะไรนะทำให้นางเนี่ยโดนไล่ออกใช่ไหมคะ แต่ว่ารอบนี้นะคะ เราจะฆ่านางค่ะ เราจะไม่ปล่อยนางไปนะคะ ทุกคน เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราแค่ทำให้นางโดนไล่ออกเนี่ยมันยังดูแบบว่าซอฟต์ๆไปหน่อยนะคะ ก็คือตอนเช้านะคะ เราก็จะมาคุยกับมินามิแล้วก็เซจิปกติเลยนะคะ ซึ่งปอเนี่ยก็เคยมาเล่นไปแล้วใช่ไหม ตอนนี้นะคะตัวเราเนี่ยกำลังคุยถึงเรื่องหนังนะคะ ที่เซจิเนี่ยชอบดูนะคะ จะเป็นหนังแนวสยองขวัญนนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ชอบดูหนังแนวสยองขวัญนะคะ ทุกคน อันนี้คือมินามินะคะกำลังขอไปนอนที่ห้องพยาบาลนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยมินามิเนี่ยดูหนังจนดึกเกินไปนะคะ ก็เลยทำให้นางเนี่ยพักผ่อนน้อยนะคะ See you แล้วเจอกันที่ห้องเรียนนะจ๊ะ ไปค่ะทุกคน เมื่อเราคุยกับมินามิแล้วก็เซจิจนจบแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เราเนี่ยตามเซจินะคะ มาที่ห้องหนังสือเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่เลยเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องขึ้นมาแอบฟังเซจินะคะบ่นเรื่องการเรียนค่ะ แต่ว่าถ้าเรารีบเนี่ยเราสามารถนะคะเร่งเวลาได้เลยนะคะ ทุกคนเนาะ เพราะว่าเราเนี่ยผ่านฉากพวกคุยเคยอะไรเงี้ยมาหมดแล้วใช่ไหมเร็วๆสินี่ไงเซจิมาละ ตอนนี้นะคะเซจิเนี่ยกำลังบ่นถึงเรื่องเคมีค่ะ ว่าเมื่อไหร่เราเนี่ยจะเรียนจบสักทีนะขี้เกียจเรียนแล้วนะคะ เพราะว่าวิชาที่เรียนอยู่เนี่ยมันปวดหัวนะคะ ก็แบบนี้เลยค่ะ เรียนเนี่ยก็ต้องมี ทุกข์มีสุขอยู่แล้วนะคะทุกคน แล้วก็ให้เรานะคะวิ่งมาที่ห้องเรียนได้เลยจ้า มาดูกันนะคะว่าเราเนี่ยจะแบบว่าทำสำเร็จหรือเปล่านะคะในวันนี้เนาะเหมือนว่าพวกนางเนี่ยกำลังพูดถึงซูมิอยู่นะคะว่าจะมีคนเนี่ยมาเข้าแก๊งเพิ่มนะคะปอจำได้อยู่ตรงนี้นะอุ๊ยอะไรอะ อุ้ยดูดิลาน่านะคะคือเปลี่ยนไปเลยอะคือบอกเลยนะคะว่ามันไม่เหมือนกับที่เราเคยเล่นเลยนะคะอันเก่าที่เราเล่นจบไปเนี่ยลาน่านะคะเป็นคนดีค่ะเนาะแต่ตอนนี้นะคะลาน่าเนี่ยกลายเป็นคนที่ร้ายแล้วก็น่ากลัวนะคะเพราะว่าลาน่าเนี่ยจ้องจะเล่นคุณอยู่นะคะเป็นไงน่ากลัวไหมอันดับต่อไปนะคะเราก็ไม่ต้องมาที่กระดานตรงนี้แล้วนะคะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเราไม่ต้องใส่ร้ายนางแล้วค่ะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะมุ่งไปที่ชมรมดอกไม้เลยนะคะเพราะว่าเราต้องการยาเบื่อหนูค่ะทุกคน เป็นไงโอ้โห คือปอเนี่ยค่อนข้างนับถือคนสร้างเลยนะคะที่เขาแบบว่าใส่ใจรายละเอียดนะเพราะว่าเขาสามารถสร้างเกมเนี่ยให้จบหลายรูปแบบได้นะคะเป็นไงเก่งไหมเออคือแบบว่าเลิศอะมาค่ะทำการนะคะขโมยกุญแจได้เลยจ้ะแม่อ่ะ อี แล้วก็ อี แล้วก็ อา โอเคครับผมเราได้กุญแจโกดังมาแล้วนะคะ เราก็ไขได้เลยค่ะนี่ค่ะและนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะทำการหยิบไปได้เลยนะคะทุกคนว้าวเราได้ยามาแล้วนะคะหูยลาน่ารอบนี้เนี่ยนะฉันเนี่ยจะไม่ปล่อยเธอไปอีกแล้วละจ้าพอเราได้ยามาเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็ให้เราเนี่ยไปแอบฟังเพื่อนๆในโรงเรียนนะคะคุยกันนะคะนั่นไงกลุ่มนั้นไง เอาจริงนะพวกเธอนี่นะก็เป็นขาเมาเหมือนกันนี่นาพวกนางกำลังพูดถึงเราอยู่นะคะทุกคนเขาบอกว่ามีนักเรียนคนนึงนะคะผลักเพื่อนเนี่ยตกจากหลังคาค่ะตอนนี้นะคะปอเนี่ยเข้าใจแล้วนะคะเหมือนลาน่านะคะเริ่มจะมีชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีแล้วนะคะเพราะว่าเพื่อนๆในโรงเรียนเนี่ยเริ่มปล่อยข่าวลือกันแล้วนะคะว่ามีคนเนี่ยผลักเพื่อนตกตึกตายนะคะก็เพราะว่าเมื่อวันจันทร์นะคะทุกคนเราเนี่ยไปผลักคนตกตึกมานะคะเพื่อนๆพอจำได้ไหมคะว่าปอเคยเล่นไปแล้วนะคะงั้นแบบนี้เนี่ยก็คงจะไม่ดีต่อลาน่าแล้วนะคะทุกคนเข้าเรียนได้เลยค่ะเพราะว่าหลังจากนี้นะคะเราเนี่ยจะเริ่มวางยา ผู้หญิงคนนี้แล้วนะคะ คนนี้คือฮานะนะคะทุกคน รอบที่แล้วเนี่ยนะ ฉันปล่อยเธอไป แต่รอบนี้เนี่ย ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปอีกแล้วล่ะฮานะ เพราะว่าฉันจะไม่ใจดีอีกแล้วละจ้า ตอนนี้นะคะนางก็กำลังหม่ำข้าวอยู่นะ เดี๋ยวปอจะมาหัวเราะนะคะ เพื่อให้นางเนี่ยเดินมาตรงนี้นะคะ ปึ๊บ โอเคค่ะ เราต้องอย่าพลาดเลยนะคะ ตอนนี้ละค่ะ วางยา วางยา ใส่ยา ใส่ยา เอ้ย ทำไมใส่ยาไม่ได้อะ เดี๋ยว ไม่นะ ไม่ เขาบอกว่ามันมีคนอยู่เยอะเกินไปนะคะ ก็เลยทำให้เราไม่สามารถนะคะ ใส่ยาได้อะ
เออ
เฮ้ย ได้ผลแล้ว ไอ้จ้า ลาน่า สุดยอดเธอทำได้ไงเนี่ย เอาละค่ะ ตอนนี้ละค่ะทุกคน พอฮานะกินเข้าไปนะคะ นางก็จะมีอาการอ้วกค่ะ อร่อยไหมจ๊ะฮานะ หือ กินเยอะๆนะจ๊ะฮานะ เอออะไรอะ เออ จะอ้วกอะ ไม่ไหวแล้ว ต้องไปห้องน้ำ ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า นั่นเลยค่ะ แล้วเราก็ทำการวิ่งตามฮานะไปได้เลยนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จโจ ก็บอกแล้วไงว่าฉันจะไม่ปล่อยพวกเธอไปอีกแล้วน่ะ ลาน่าคนใหม่กลับมาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ตามมาได้เลยนะคะ อือ นี่แน่
Hey, what are you?
ฮู้ กินขี้ไปเถอะ เฮ้อเรียบร้อยค่ะ การฆ่าในครั้งนี้นะคะ คือเราเนี่ยกดหัวให้ฮานะนะคะสำลักขี้ตายค่ะทุกคน โถทั้งไม่น่าเลย แต่ก็สมน้ำหน้าพวกเธอแล้วล่ะ แล้วปอขอหัวล้อก่อนแล้วกันนะคะ โอ้โห นี่แหละลาน่าที่ฉันต้องการน่ะนะ ฉันไม่อยากให้มันจบแบบสวยงามเกินไปนะคะ มันจะอ้วกนะคะทุกคน ไปครับผม แล้วก็ให้เรานะคะ เดินไปหามินามิแล้วก็เซจิเหมือนเดิมเลยนะคะ คือตอนนี้นะคะ ต่อให้เราเนี่ยจะมีเพื่อนที่แสนดีนะคะ แต่ว่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมาหยุดความแค้นของเราได้ค่ะ มินามิแล้วก็เซจิเนี่ยเป็นเพื่อนที่แสนดีของเรานะคะ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยคงจะไม่เข้าใจความรู้สึกของการที่ถูกกลั่นแกล้งหรอกค่ะ ว่ามันเจ็บปวดขนาดไหนนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะว่ามินามิเนี่ยกำลังกังวลเรื่องที่จะมีคนมาหานางที่โรงเรียนนะคะทุกคน อันนี้นะคะคืออิงโฟจังเนี่ยส่งข้อความมาหาเรานะคะเกี่ยวกับคาชิโกะค่ะว่าเนี่ยเธอวันนี้เนี่ยคาชิโกะเนี่ยจะต้องไปทำความสะอาดในห้องแลบน่ะให้เรานะคะหาจังหวะเนี่ยไปฆ่านางเนี่ยในห้องแลบนะคะทุกคนไปค่ะทุกคนทำการนะคะเข้าเรียนกันดีกว่าจ้าต้องบอกเลยนะคะว่าลาน่าในรอบนี้นะคะค่อนข้างน่ากลัวเลยนะจริงไปครับผมเข้าเรียนกันดีกว่าถึงเวลาแล้วจ้า เอาละลาน่าเธอจะทำยังไงต่อล่ะเขาบอกว่าให้เรานะคะไปที่ห้องแลบค่ะ <gasps> ลาน่าเธอ จะฆ่าคนอีกแล้วเหรอพวกมันสมควรที่จะต้องโดนแหละไปครับทุกคนเราจะวิ่งไปที่ห้องแลบกันนะคะเหมือนว่าคาชิโกะเนี่ยจะถูกสั่งให้ไปทำความสะอาดในห้องนั้นนะคะเอาล่ะนะ อันนี้คืออิงโฟจังนะคะส่งข้อความมาหาเราอีกแล้วค่ะเอ้าไม่เห็นจะมีคาชิโกะเลยนะคะไม่เห็นนางจะมาเลยอะแต่ว่าเมื่อกี้นี้นะคะ อิงโฟจังบอกว่าเอ้าเธอไม่ได้อยู่ในห้องแลบหรอใช่แล้วเธออยู่ไหนน่ะแล้วอิงโฟจังก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่านางเนี่ยจะไปอยู่ในห้องน้ำชั้นบนหรือเปล่าชั้นไหนอะชั้นสามยังไงล่ะจ๊ะเขาบอกว่าให้เรานะคะรอจนหมดเวลาทำความสะอาดค่ะแล้วครูเนี่ยจะไปตรวจที่แลบนะคะอืมโอเค เข้าใจละเอาละค่ะในเมื่อนางเนี่ยไม่ได้อยู่ในห้องนี้นะคะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปที่ห้องสมุดค่ะเพื่อรอเวลาให้นางนะคะลงมาจากห้องน้ำชั้นสามค่ะทุกคนเพราะว่าเมื่อถึงเวลาเนี่ยครูเนี่ยจะไปตรวจที่ห้องแลบนะคะว่านางเนี่ยได้ทำความสะอาดหรือเปล่านะคะแหม แปลว่าคาชิโกะนะคะไม่ยอมลงมาทำความสะอาดตามที่คุณครูบอกค่ะเพราะว่านางเนี่ยเป็นเด็กเกเรใช่ไหมล่ะคะโอเคครับผมตอนนี้คือถึงเวลาสี่โมงเย็นแล้วนะคะนั่นไง คุณครูคนนั้นนะคะกำลังจะเดินไปที่ห้องแลบค่ะเพื่อตรวจดูนะคะว่านางเนี่ยได้ทำความสะอาดห้องแลบหรือเปล่านะคะคุณครูเดินเร็วๆได้ไหมคะโอ้โหกว่าคุณครูเนี่ยจะเดินถึงห้องแลบเนี่ยหนูก็เบื่อตายเลยสิคะคุณครูเป็นไง โอ้โห ทำไมห้องเนี่ยยังสกปรกอยู่เลยเนี่ยฮะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะต้องไปตามคาชิโกะซะแล้วล่ะมาดูซิว่านางอยู่ไหนนะคะนี่ไง นางอยู่ในห้องนี้นะคะ นี่หล่อน หล่อนนี่นะ ไม่ยอมไปทำความสะอาดตามที่คุณครูบอกหรอ รอเลยค่ะ นี่คุณครูมาแล้ว โดนดุแน่ๆ นี่คาชิโกะไปทำความสะอาดในห้องเดี๋ยวนี้ เธอกล้าขัดคำสั่งฉันอย่างนั้นเหรอ ยอมไปก็ได้ค่ะ สมน้ำหน้า สุดท้ายเธอเนี่ยก็ต้องไปทำความสะอาดตามที่คุณครูบอกอยู่ดีนั่นแหละ ไปเลยค่ะทุกคน มันถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่เราจะต้องลงมือนะคะ มาค่ะ เร่งเวลาเลยค่ะ นางมาแล้วทุกคน คุณครูโง่ พ่อแม่ฉันนะ ส่งเงินให้มาเรียนน่ะ ไม่ใช่ส่งเงินมาให้ฉันเนี่ยทำความสะอาดในห้องนี้ ดูสิ ห้องนี้เนี่ยมันน่าขยะแขยงจริงเลยเนี่ย จะอ้วก โอ้โห คือนางเนี่ยกำลังบ่นถึงคุณครูแล้วก็ด่าคุณครูว่าโง่ด้วยนะคะ ลาน่า เฮ้ย ลาน่าทำอะไรลงไปอะอะไรอะ เออเออ My God ฝีมือของลาน่านะคะทุกคน ในที่สุดฉันก็กำจัดคาชิโกะสำเร็จแล้ว เอาล่ะลาน่า ตอนนี้เธอเป็นบุคคลที่น่ากลัวที่สุดไปค่ะ อื้อหือ น่ากลัวมากๆเลย แล้วเราก็จะต้องลงมาเอาถุงดำนะคะ เพื่อกำจัดศพค่ะทุกคน หูลาน่า ตอนนี้เธอกลายเป็นบุคคลที่เหมือนกับอายาโนะแล้วนะ เออ ทำการห่อศพได้เลยค่ะ แล้วก็นำศพของนางนะคะ ไปเผาทิ้งได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ มินามิเนี่ยรอเจอเราอยู่หลังเลิกเรียนนะคะ ต้องรีบแล้วล่ะค่ะ ไม่รู้นะคะว่าต่อจากนี้นะคะ ชื่อเสียงของลาน่าเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แต่ปอคิดว่ามันน่าจะแย่ลงเรื่อยๆเลยค่ะ ลาก่อนนะ คาชิโกะนางคนชั่ว เรียบร้อยค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็ขึ้นไปหามินามิตามนัดได้เลยนะคะ เพราะว่านางเนี่ยอยู่ที่ชั้นดาดฟ้าจ้า มินามิ ฉันมาแล้วเพื่อน ขอโทษนะที่ทำให้รอนานน่ะ เธอดูนี่สิ อันนี้เป็นข้อความนะคะที่มินามิเนี่ยโดนส่งมาขู่นะคะว่าวันพฤหัสเนี่ยฉันจะไปหาเธอที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังรับปากกับมินามิว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง ขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้ลาน่าเหนื่อยแล้วนะคะ บ๊ายบาย พักผ่อนก่อนดีกว่า ลาน่ารอก่อน หืม มินามิว่าไง เกิดอะไรขึ้นหรอ อืมเธอช่วยไปส่งฉันที่บ้านได้ไหมอะได้สิฉันว่างพอดีเลยน่ะ ขอบคุณนะลาน่าไม่เป็นไรหรอกก็เธอเป็นเพื่อนฉันนี่
A M.
เอาล่ะและนี่นะคะแล้วก็กลับมาที่ห้องนอนของเราแล้วนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าปอค่อนข้างชอบลาน่าในตอนนี้มากกว่าตอนที่แล้วนะคะตอนที่แล้วเนี่ยเราดูเป็นคนดีเกินไปค่ะแต่ว่าตอนนี้แหละที่ปอต้องการนะคะอยากจะให้เพื่อนๆนะคะติดตามลาน่านะคะเพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้เลยว่าตอนจบจะเป็นยังไงนะคะคือลาน่านะคะไล่ฆ่าคนแบบว่าค่อนข้างเยอะเลยนะคะซึ่งแปลว่าผลเสียเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะก็นั่นเลยค่ะมารอดูตอนจบกันนะคะว่ามันจะพังแค่ไหนนะคะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน